สวัสดีครับพี่น้องลุงป้านาอาทุกคนนะครับมาแล้วนะครับตาทองงิ้วรายนะครับและอ่างน้ำมนต์นะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับวันที่ 16 นะครับเดือน 12 ครับได้ตัวไหนครับมาดูนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิทยาในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดข้างล่างให้ด้วยนะครับ มาดูครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
หยิบไม่หยอดก็หยิบครับเชิญครับเชิญครับ
ก่อนที่จะมาขอหวยนะครับก็ทำบุญกันก่อนนะครับแล้วก็
จะไหว้บนศาลาจะเอาดอกไม้ข้างบนครับไหว้พระเงินพระทอง
ดูบรรยากาศนะครับ
บนศาลาหลังใหญ่ให้ไปเอาข้างบนดอกไม้ข้างบน
รอบวัดไปก่อนนะครับผม
เอาว่าไงฮะจะแลกก็บอก จะแลกก็มาถามมาบอกนะครับ ใครจะแลกก็บอกนะครับไม่แลกก็ไม่เป็นไรจ้า คุณโยมจุดธูปจ้าจุดธูปไหว้แล้วก็ปักธูปจ้าหยอดจ้าหยอดหยอดจ้าหยอด หยอดจ้าหยอดหยอดจ้าหยอด
ทีนี้คุณโยมที่จะถวายสังฆทานรอบต่อไปนะ โยมเขียนชื่อไว้ก่อน
หยอดจ้าหยอดหยอดจ้าหยอด
เขียนชื่อไว้นามสกุลครับ นะเอาที่กรวดน้ำก็เดินตามกันมาตรงนี้จะมีที่ว่างอยู่นะครับเชิญได้เลย นะครับฝ่ามือฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่นะครับขึ้นนั่งตรงนี้ได้เลย ด้านหลังก็จะมีครับด้านหลังโยมก็นั่งข้างหลังก็ได้ที่ว่างๆมีที่ว่างครับนั่งได้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะดูตรงด้านนู้นก็แล้วแต่โยมนะครับเอาหรือจะดูเก้าอี้ขาวก็ได้ เก้าอี้ขาวนั่งให้เต็มก็ได้ครับนั่งให้เก้าอี้ขาวก็มีเนาะ ตรงไหนที่ว่างเรานั่งได้เลยจ้ะ ตรงไหนที่ว่างเรานั่งได้เลยจ้ะ สังฆทานนะครับเชิญได้เลยสังฆทานชุดเล็กสังฆทานชุดกลางสังฆทานชุดใหญ่ นะครับเชิญ จะถวายก็เชิญได้นะครับ ส่วนโยมด้านนอกนะครับที่ได้ยินเสียงที่ใครจะเข้ามาบูชาวัตถุมงคลของอาจารย์แป๊ะหลวงพ่อรวย
เอาไหว้พระเงินพระทองบนศาลาเอาดอกไม้ข้างบนไปก่อนนะจ๊ะ เพิ่งมาถึง
นะ กุมารไข่สามพระกรของวัดสว่างอารมณ์ก็มาบูชาตรงนั้นนี้
ไปไหว้ข้างบนก่อนจ้า เพิ่งมาถึงไหว้พระเงินพระทองข้างบนเอาดอกไม้ข้างบน
บูชาเพียงองค์ละ200 บาท 200 บาทนะครับบูจะมีเลขมงคลที่โยมได้ดูด้วยนะครับ
ให้หยิบดอกไม้ข้างล่างก็ให้ไหว้ข้างล่าง ห้ามไหว้ข้างบน หยิบดอกไม้ข้างล่างไหว้ข้างล่าง
หรือจะบูชาน้องเก้า 30 ล้าน
ดอกไม้บนศาลาไหว้บนศาลา
น้องเก้า100 ล้านก็บูชาตรงนั้นนี้นะครับ
ขึ้นไปครับดอกไม้อยู่ข้างบนครับ
บูชา
ก็มาดูนะครับว่า ตาทองงิ้วรายนะครับจะให้ตัวไหนนะครับวันที่ 16 นะครับเดือน 12 นะครับ ปีพ.ศ. 2563 นะครับผมมาดูนะครับว่าช่างยศจะจับตัวไหนให้พี่น้องนะครับมาดูนะครับผม ก่อนหนึ่งก็อธิษฐานก่อนนะครับ พี่น้องครับ อธิษฐานขอพรนะครับ กับตาทองงิ้วรายหน่อยนะครับ มาดูนะครับ3ตัวนะครับ ช่วงแรกนะครับ3ตัวว่า ช่างยศจะจิบได้ตัวไหนนะครับ มาดูนะครับ ตัวแรกนะครับคือเลข9นะครับ ระวังนะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับผม เป็นเลข6ก็ได้เลข9ก็ได้นะครับ
ไปล้วงหรอก
เรามาดูตัวที่2นะครับ
ไม่ล้วงเดี๋ยว
ตัวที่2ได้ เลข8นะครับ ตัวที่2นะครับได้เลข8นะครับผม มาดูตัวที่3นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตัวที่3ได้เลข7นะครับ3ตัวนะครับตาทองงิ้วรายนะครับ ที่ช่างยศจับนะครับพวกนี้นะครับ987นะครับ3ตัวนะครับ987นะครับแล้วมาดูนะครับ2ตัวนะครับผม2ตัวจะได้ตัวไหนนะครับ2ตัวได้0นะครับ ตัวแรกนะครับได้0นะครับ
อะไรครับ ไม่มีวางเลยครับ
มาดูตัวที่2นะครับจะได้ตัวไหนนะครับ ตัวที่2ได้เลข5นะครับผม
นะครับก็จับนะครับ
ได้เลข5นะครับ สรุปนะครับ ตาทองงิ้วรายนะครับ ให้นะครับ987นะครับ3ตัวนะครับล่างนะครับ05นะครับ2ตัวนะ ก็มาดูนะครับขันน้ำมนต์นะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับ ก็ลองเพ่งเล็งดูนะครับ พี่น้องครับ ว่าท่านจะได้ตัวไหนนะครับ ใครได้ตัวไหนก็ แสดงนะครับข้างล่างให้เห็นด้วยนะครับผม ก็ลองดูนะครับ ดูเน้นๆดูนะครับผม พิจารณาดูนะครับ ว่าเห็นตัวไหนบ้างก็บอกกันด้วยนะครับคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับผม มาดูภาพเคลื่อนไหวบ้างนะครับ ลองดูให้ชัดๆนะครับผม ช่างยศเห็นเลข8นะครับ เห็นเลข8นะครับ เลข7นะครับ ใครเห็นตามผมนะเลข7เลข8เลข5นะครับ มี7มี8มี5นะครับผม เลข5ชัดเลยนะครับเลข5ชัดเลย อยู่ตรงขอบขอบนะครับเลข5อยู่ตรงขอบขอบนะครับเลข7ก็อยู่ตรงขอบนะครับ ขอบซ้ายมือนะครับ ใครเห็นบ้างครับผม ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างให้ด้วยนะครับผม นะครับงวดนี้นะครับอ่างน้ำมนต์ให้นะครับ7 5 3 8 6 7นะครับและ3ตัวก็1 4 1นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม